อโกนิมา2ต้นนี้นะคะ สวยมากนะคะ ตอนนี้สีก็เข้าที่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในร่มมากกว่าแดดนะคะ ตอนหน้าร้อนมากที่เราไปตากแดดที่ไม่มีสีนะคะ2ต้นนี้เราเคยอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ บางตำราก็เรียกว่า รวยรายวันนะคะ บางตำราก็เรียกสิริมงคลนะคะ สรุปต้นนี้แล้วดีแน่นอนค่ะ รวยรวยเฮงเฮงนำโชคลาภมาให้นะคะ ตอนนี้เขาอยู่ในที่ร่มนะคะ อันนี้ครึ่งวันผ่านไปแล้วนะคะ ยังไม่เจอแดดเลยนะคะ คิดว่าใน1วันเนี่ยเขาจะโดนแดดน่าจะไม่ถึง 50% นะคะ เขาเลยสวยงามได้ขนาดนี้นะคะอโกนิมาต้นนี้นะคะ ปกติเนี่ยเขาจะออกดอกทั้งปีนะคะ ช่วงนี้เขากำลังบำรุงใบอยู่นะคะ ก็เลยยังดอกเนี่ยที่ออกไปมันเริ่มแห้งแล้วป้านาก็เลยปิดดอกออกไปนะคะ ตอนนี้เราใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ก็คือเอาเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ใส่ลงไปนะคะ เปลือกไข่ไก่นะคะ ที่เราใช้รับประทานแล้วเนี่ยค่ะ ก็ใส่เปลือกไข่ไก่ลงไปนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้แดดดีนะคะป้านาอยู่บ้านนะคะ สวยงามมากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ